สวัสดีครับ วันนี้ทาง FactCoffee ก็จะมา รีวิวเครื่องบด single dose ที่เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี สอง ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็น DF แปดสิบสาม วี สอง นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็น CF หกสิบสี่ วี นะครับ รุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ สเปคแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของกำลังวัตต์เนาะ ตัวเนี้ยมันจะมาในเรื่องของวัตต์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแนวนอนเฟืองจะเป็นแนวตั้งทั้งคู่เลยนะครับ center ของตัวเบอร์บดก็จะอยู่ที่ตรงกลาง เราสามารถปรับหมุนได้เลยนะครับ เบอร์มีค่อนข้างกว้างนะครับ ถึง เก้าสิบ เบอร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเล่นรอบ RPM ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องของรอบ RPM ผมจะมาพูดพร้อมกันทั้งสองตัวตอนท้ายคลิปเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ รุ่นนี้จะมาเป็นในรูปแบบของ tube ชิ้นเดียวแบบนี้เลยนะครับ ไม่สามารถถอดได้นะครับ สวิตช์เปิดเครื่องก็จะอยู่ฝั่งขวามือ เป็นการเปิด on off นะครับ อ่า เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดใช้งานก็จะอยู่ปุ่มข้างบนถัดมานะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของตัวดีดมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัว dosing ครับก็จะมีในเรื่องของตัวแม่เหล็กหรือ magnet ตรงนี้อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ ให้แบบนี้เลย รุ่นนี้จะมีในเรื่องของ Plasma Generator ให้ด้วยนะครับ นี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเฟือง แปดสิบสาม มิลที่เป็น อี เอช พี Red หรือว่า เป็น Espresso High Performance Red Speed นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลายเฟือง Red Speed แบบ balance แบบนี้นะครับ แต่จะเป็นขนาด แปดสิบสาม มิลนะอ่าที่อยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดยางตบก็ยังเหมือนเดิมแบบนี้ลายไม้เป็น สองชิ้นนะครับ สามารถถอดได้อย่างนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Anti Popcorn ให้แบบนี้เลยนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ CF หกสิบสี่ วี นะครับโฉมใหม่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของโลโก้ Zentis แบบนี้เลยนะครับ การปรับเบอร์เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ก็จะมีเบอร์ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เก้าสิบ เบอร์เท่ากัน center ในการปรับก็จะดูที่ตรงกลางเป็นหลัก แล้วเราก็ปรับได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเล่นเบอร์ไหนเนาะโอเค ทีนี้รุ่นนี้มันสามารถปรับรอบ RPM ได้เหมือนกันนะครับ ท้ายคลิปเช่นเดียวกันนะ แล้วก็รุ่นนี้ จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ ใช้คำว่าวัตต์ค่อนข้างสูงนะครับบดต่อเนื่องได้เยอะเลยนะครับ สบายๆนะครับ มาพร้อมกับตัว Tube ที่เป็นลักษณะเดียวกันกับ แปดสิบสาม มิลอ่าก็คือเป็นชิ้นเดียวถอดไม่ได้นะครับ พร้อมกับตัวดีดด้านข้างเหมือนกันเลย อย่างที่ผมบอกต้นคลิปก็คือมันเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Plasma Generator ด้วยข้างในนะครับอ่าส่วนในเรื่องของตัว Dosing Cup ก็เป็นแบบล็อกนะครับ ในชุดก็จะมียางให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสำรองให้เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวเฟืองที่มากับเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อี เอช พี Red นะครับ เป็น Red Speed Line Balance เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนชอบดีไซน์ในเรื่องของ ตัวเครื่องริมเหลี่ยมมนมน กลมๆ หรือว่าต้องการเฟืองขนาดมาตรฐาน หกสิบสี่ มิล หรือว่าต้องการความใหญ่ความเร็วในการบดก็จะเป็น แปดสิบสาม มิลรุ่นนี้เลยนะครับ ทีนี้รอบ อาร์ พี เอ็ม ที่ผมจะบอกก็คือ ตรงนี้ นี่ เห็นไหมมันจะอยู่แบบตรงข้ามกันนะ แบบนี้เลยนะครับ DF แปดสิบสาม วี สอง รุ่นใหม่ตัวนี้ ปรับรอบ อาร์ พี เอ็ม ได้ตั้งแต่ สามร้อย จนไปถึง หนึ่งพันหกร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับเห็นไหมปรับได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไปต่ำสุด ส่วน ซี เอฟ หกสิบสี่ วี นะครับ รุ่นใหม่รุ่นนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ แปดร้อย จนไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีในเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม ที่แตกต่างกันเนาะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ รุ่นนี้สวิตช์เปิดเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ on off แล้วก็สวิตช์ปุ่มใช้งานเปิดเครื่องในการบดกาแฟก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของตัว single dose ทั้งสองรุ่นนะครับ